สวัสดีเจ้า เมนูวันนี้เฮาจะยำเห็ดปวกตาบนะเจ้า ยำแบบเมืองๆ เนาะ อันนี้ก็เอามาล้างน้ำสักสองสามน้ำนะเจ้า เห็ดปวกเป๋นเห็ดดินนะเจ้า ต้องล้างหลายๆ รอบก่อนนะเจ้า ล้างเสร็จแล้วเฮาก็มาเด็ดเป๋นชิ้นเป๋นชิ้นนะเจ้า ใส่หม้อลงไปเลยเนาะ ดอกใหญ่ๆ นะเจ้า สองดอกนี้ก็ได้เป๋นครึ่งหม้อปู้นละเจ้า อันนี้ดอกตี้สองเนาะ แม่ก็เด็ดพอดีคำละเจ้า อันนี้ก็เทรวมไปเลยนะเจ้า อันนี้ก็เห็ดโคนเหมือนกั๋นเนาะ ตั้งหม้อใส่น้ำนะเจ้า จุดเต๋าแล้วก็ต้มทิ้งไว้เลย หั่นตะไคร้ตามไปสักสองหัวนะเจ้า เพิ่มความหอมแล้วก็รสชาติตวยนะเจ้า อันนี้ก็หน้าต๋าเห็ดเฮาในหม้อนะเจ้า ต๋อนตี้ยังบ่สุกเนาะ อันนี้ก็สุกเรียบร้อยผ่านไปครึ่งชั่วโมงนะเจ้า ก่อนตี้จะไปยำเฮาก็ไปเก็บผักแพวนะเจ้า ยำเห็ดไอ้เมืองเหนือนี่จะใส่ผักแพวนะเจ้า มาดูหน้าเต๋าเลยนะเจ้า ย้ายเห็ดลงกระทะเนาะ เติมน้ำลงไปคลุกคลิกนะเจ้า ระหว่างรอน้ำเดือดก็เอาผักแพว เอาหอมแดงมาหั่นมาซอยนะเจ้า แล้วก็พักทิ้งไว้ก่อน อันนี้มาปรุงรสนะเจ้า ใส่เกลือลงไปนิดหน่อย ชูรสเล็กน้อยนะเจ้า ตามด้วยพริกป่น และยำเห็ดเหนือนี่ก็เครื่องบ่เยอะนะเจ้า อันนี้ก็คนคลุกเคล้าให้เข้ากั๋นนะเจ้า เอาเห็ดสุกแล้วก็ชิมรสชิมชาตินะเจ้า จางอะหยังก็ใส่ลงไปนะ ถ้าบ่จางก็ใส่ผักแพวกับไอ้หอมแดงลงไปเลยนะเจ้า แล้วก็คนคลุกเคล้าให้เข้ากั๋นก็เป๋นตี้เรียบร้อยแล้วนะเจ้า ยำเห็ดโคนหลวงนะเจ้า อันนี้ก็เรียบร้อยแล้วเจ้า